สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอลนะคะครูแอลจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำประดิษฐ์นั่นเองค่ะ เด็กๆให้เด็กๆนะคะ สังเกตวัสดุเหลือใช้ที่บ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ ที่สามารถนำมาประดิษฐ์ได้ ของคุณครูก็จะมีขวดน้ำนั่นเองค่ะ ขวดน้ำที่คุณครูไม่ได้ใช้แล้วนะคะ คุณครูก็จะนำมาคุณครูนำมาทำอะไรนะ คุณครูก็จะนำมาประดิษฐ์ทำเป็นกระถาง กระถางปลูกต้นหอมนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าทำยังไง ถ้าอยากรู้แล้วไปดูพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็มีดินนะคะ ขวดน้ำ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหัวหอมนั่นเองค่ะ คุณครูก็ จะใช้คัตเตอร์นะคะ เวลาเด็กๆทำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ คัตเตอร์มันคมนะคะ คุณครูก็จะ กรีดลงไปเลย เห็นไหมคะ เด็กๆคะ นอกจากที่เป็นแปลงผักแล้วเราก็สามารถปลูกผักบน ขวดน้ำพลาสติกได้นะคะ ต่อไปเราก็ใช้ดินนะคะ ตักลงใส่ในขวดน้ำเลย เห็นไหมคะ เมื่อเราใส่ดินเสร็จแล้วก็เกลี่ยนะคะ ต่อไป เราก็นำหัวหอมนะคะ มาปักให้เป็นแถวเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีขวดน้ำวิเศษนะคะเราสามารถดัดแปลงมาทำเป็นบัวรดน้ำได้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูบัวรดน้ำจากขวดน้ำกันค่ะเด็กๆ เด็กๆต่อไปนะคะ เราก็จะ มาทำวัสดุขวดน้ำพลาสติกนะคะ เราจะแปลงทำเป็นบัวรดน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ใช้ ที่เป็นเหล็กนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ ทำเป็นรู เด็กๆอยู่ใกล้ไฟได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มันอันตรายนะคะเด็กๆ ที่ทำเป็นรูบัวรดน้ำเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมารดน้ำผัก กันดูค่ะเด็กๆนี่เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่มีบัวรดน้ำเราก็สามารถนำขวดน้ำนะคะทำเป็นบัวรดน้ำได้เลยค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราประดิษฐ์อะไรกันคะเด็กๆนำวัสดุเหลือใช้นั่นก็คือขวดน้ำนั่นเองใช่ไหมคะเรานำมาทำเป็นอะไรคะเด็กๆนำมาทำเป็นกระถาง ปลูกอะไรคะปลูกหัวหอมนั่นเองใช่ไหมคะแล้วก็อีกหนึ่งขวดที่เราทำนั่นก็คือทำเป็นอะไรคะบัวรดน้ำใช่ไหมคะเห็นไหมคะ วัสดุที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็สามารถนำมาทำเป็นประโยชน์ได้ตั้งหลายมากมายเลยค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ